สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมท่านผู้ชมคุณแสนภูมินะท่านผู้ชมเราปลูกไปแล้วกี่ต้นนะพี่ใหญ่
คุณกัน ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยต้น
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือไม้เศรษฐกิจนะครับไม้ราคาแพงที่กำลังช่วยเกษตรกรในการที่จะสร้างรายได้ในอนาคตนะครับเป็นเงินออมก้อนโตท่านผู้ชมเนี่ยสวยงามมากตอนนี้นะครับคือเดือนกุมภาพันธ์เป็นฤดูแล้งนะครับฤดูแล้งฤดูที่ไม้ผลัดใบนะครับท่านผู้ชมและไม้ฮวงหัวลี่ก็ผลัดใบปีหนึ่งผลัดใบครั้งหนึ่งฝั่งนั้นคือผลัดใบนะฮะกำลังผลัดใบทิ้งใบส่วนฝั่งนี้ฝั่งนี้เนี่ยมันผลัดใบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะแตกใบใหม่อย่างนี้ท่านผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องที่
ค่ะ ค่ะ
คนที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ต้องเจอตลอดเจอทุกวันนะท่านผู้ชมนี่แบบนี้เลยทุกปีต้องมีแบบนี้ก็แปลงนี้นะครับปลูกตัดแต่งมาอายุนี่น่าจะประมาณสองปีได้โดยประมาณนะท่านผู้ชมอายุสองปีก็จะเส้นผ่าศูนย์กลางสองนิ้วประมาณนี้เลยท่านผู้ชมเนี่ยถามว่ายากไหมไม่ยากนะครับตอนนี้เราปลูกแล้วส่งออกไปยังประเทศเวียดนามสำเร็จแล้วสองรอบแล้วท่านผู้ชมไหมสองรอบแล้วก็คือไม้ที่ตัดจาก ตำบลนาดินดำอำเภอเมืองจังหวัดเลย
ค่ะ
จังหวัดเลยของคุณสายสุดานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของคุณสายสุดาท่านผู้ชมปลูกมาเจ็ดปีนะเจ็ดปีก็เข้าแก่นพอสมควรแล้วก็เราส่งขายไปยังประเทศเวียดนามก็คือบริษัทหงมู่เวียดนามเป็นคนซื้อ
ค่ะ
นะครับซื้อเพื่อที่จะทดสอบระบบนะครับเอกสารนะครับเนี่ยสำคัญมากๆเลยเอกสารที่เราจัดส่งไปเนี่ยอันนี้คือการขึ้นทะเบียนแปลงเพาะนะฮะเขาเรียกว่าใบสำคัญการขึ้นทะเบียนแปลงเพาะสถานที่เพาะเลี้ยงพันธุ์พืชอนุรักษ์ออกให้กับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับอันนี้แหละเป็นวัตถุดิบหลักตั้งต้นที่สำคัญที่สุดพี่ใหญ่ถ้าสมมุติว่าไม่มีใบนี้มันจะส่งออกได้ไหม
ค่ะ ค่ะ พอไม่มีใบนี้ใช่ไหมคะมันก็เหมือนกับต้นกล้าเถื่อนเพราะไม่ใช่เพราะต้นกล้าเถื่อนปุ๊บมันก็กลายเป็นไม้เถื่อน
ครับ เป็นต้นกล้าเถื่อน ใช่โตขึ้นมาก็กลายเป็นไม้เถื่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ไม้พวกนี้เนี่ยที่เขาปลูกมาเนี่ยนะตัวนี้เนี่ยมีเอกสารจากหงมู่ไทยแลนด์ทุกอย่าง
มีค่ะ
เอกสารแล้วก็ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรทุกต้นนะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับนี่คือพะยุงถูกกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยต้นเนี้ยท่านผู้ชมที่ท่านเห็นอยู่นี่นะอันนี้แหละคือพะยุงถูกกฎหมายไม้ที่จะมาสร้างเงินสร้างรายได้ให้เกษตรกรนะครับหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทสิบไร่สิบล้านบาททำได้แน่นอน
อันเนี้ยอะดูตัวนี้เป็นต้นเลย
ครับ
อันเนี้ยท่อนเนี้ยห้าร้อยแล้ว
ครับ ห้าร้อยบาทอันนี้คือหนึ่งกิโลกรัม
ค่ะ ค่ะหนึ่งกิโลกรัม
หนึ่งกิโลกรัมห้าร้อยบาทใหญ่ไหมเนี่ย
ค่ะ
แค่นี้เองท่านผู้ชมดูนะ ไม้ท่อนนี้นะครับ ท่อนนี้คือไม้ฮวงหัวลี่ที่ปลูกจริงๆในประเทศไทยนะฮะที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านท่านผู้ชมลายไม้สวยแบบนี้เลยแล้วก็ท่อนแค่นี้เองท่านผู้ชมนี่แหละหนึ่งกิโลกรัมนะน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมแล้วก็มูลค่าห้าร้อยบาทท่านผู้ชมลองคิดดูว่าไม้ต้นหนึ่งเนี่ยสูงขนาดนี้พี่ใหญ่สูงขนาดนี้สิบปีผ่านไปนะครับอายุสิบปีเนี่ยจะได้น้ำหนักแก่นไม้เนี่ยเฉพาะแก่นไม้ทั้งนับทั้งเง่าด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เง่าที่เป็นแก่นไม้จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลก็จะมีมูลค่าประมาณ หนึ่งถึงสองหมื่น บาทต่อต้นนะ
มันเหมือนกับต้นที่เรา
ต้นเดียว
ต้นที่เรา แซะออกที่รัตนวาปีอะค่ะอันนั้นเก้าปีไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นเก้าปีครับ
อ่าเราได้ยี่สิบหกกิโลแล้วอะเก้าปีค่ะ
ได้ยี่สิบหกกิโล ก็หมื่นหมื่นสาม
หมื่นสามค่ะ
มูลค่าหมื่นสามพันบาทต่อต้นนะฮะ
ยังไม่ถึงสิบปีด้วย
แต่ถ้าสิบปีนี่ผมอ่านดูเนี่ยยังไงก็หมื่นห้าอะแน่นอนหมื่นห้าได้แน่นอนท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
และคราวนี้จะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าสมมติว่าต้นละหมื่นห้าเหมือนที่เราเราเคยขุดจริง
ค่ะ
อันนั้นคือเราปลูกมาครบเก้าปีแล้วเราขุดจริงตัวนั้นอ่ะ
ค่ะ
ส่งไปยังประเทศเวียดนามนะครับท่านผู้ชมตัวนั้นเนี่ยมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถ้า หนึ่งหมื่นสามพัน เนี่ย ไร่หนึ่งก็หนึ่งร้อยต้นก็ประมาณล้านสาม
ล้านสามค่ะ
ล้านสามถ้าสิบไร่ก็สิบสามล้านดิ
ใช่ค่ะ
โอ้ สิบสามล้านบาทท่านผู้ชมอันนี้แบบอันนี้ยกเมฆมาหรือเปล่า
ไม่เรามีไม้ให้ดูเลยนะ
ครับมีไม้ให้ดู
เรามีไม้ให้ดูใช่เรามีไม้ให้ดูเรามีนั้นน่ะ
อยู่ที่สถาบันไม้ฮวงหัวลี่
สถาบันไม้หงลี่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
ครับผม
ค่ะ
ข้างสวนสาธารณะหนองถิ่นห่างจากสะพานไทยลาวเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตรท่านผู้ชมก็ติดต่อมาได้นะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยท่านใดสนใจที่อยากจะปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับอยากที่จะสร้างเงินออมก้อนโตรายได้ดีๆแบบนี้นะครับหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทตามโครงการของเราเนี่ยติดต่อช่องทางไหนพี่ใหญ่
ค่ะ ค่ะติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ หรือน้องแอดมินของเรา
น้องแอดมิน
มีทุกมีหลายช่องทางค่ะของเรา
ของบริษัทหงมู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าบริษัทหงมู่นี่ชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้ววันนี้เรามากำแพงแสนนครปฐมเนี่ยวันนี้เราก็มาดูแลลูกค้าเยอะนะเป็นสิบสิบเจ้าเลยท่านผู้ชมเยอะมากและที่แน่ๆคือหลายๆท่านที่บอกว่าอ่าหลอกขายต้นกล้าพันขายต้นกล้าพันแล้วปิดบริษัทหนีท่านกลับไปดูคลิปย้อนหลังนะว่า
ค่ะ ค่ะ
กี่ปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับที่เราขายมาเนี่ยส่งเสริมให้ปลูกมาประมาณเจ็ดปีเจ็ดปีเนี่ยคลิปมีเป็นพันๆคลิปท่านผู้ชม
ค่ะ อืม
พันๆคลิปนี่คือไปดูแลเกษตรกรนะทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย
ค่ะ
ทั้งพม่าแล้วก็ไปลาวแล้วก็ไปนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไม่มีจังหวัดไหนที่เราไม่ไปนะครับไปไม่ไปดูแลเกษตรกรแบบนี้เราไปติดตามจนขายไม้เลยท่านผู้ชมขึ้นทะเบียนแปลงปลูกนะครับขึ้นทะเบียนแปลงเพาะให้เรียบร้อย
ค่ะ
สุดท้ายขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกแล้วก็นำไม้เนี่ยส่งออกติดต่อตลาดยังประเทศเวียดนามประเทศจีนเนี่ยกลับมาซื้อไม้ของท่าน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเราอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรแน่นอนตลอดไปบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับฝากความหวังไว้ได้จริงๆแล้วก็ จากที่มีดราม่าในเรื่องของไม้ห้าปีไม่เข้าแก่นนะฮะเขาบอกว่าไม้พยุงไหหลำไม่เข้าแก่นอันนี้เป็นคำพูดของนักวิชาการที่ไม่เคยปลูกจริงไม่เคยสัมผัสไม้จริงๆแบบนี้ด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
จับแบบนี้เขายังไม่มีโอกาสเลยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไม้ตัวนี้คืออะไร
จริงๆถ้าท่านอยากพิสูจน์นะ
ไปดูของจริง
ใช่ค่ะ
ไปดูที่ไหน
ไม่ต้องไกลค่ะรัตนวาปีเราก็มีหนองคายกำแพงแสนนครปฐมเราก็มีเรามีทุกจังหวัด
ครับ มีทุกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลย
ใช่ขอให้บอกว่าอยากไปที่ไหน
อ่ะติดต่อเบอร์โทรพี่ใหญ่อ่ะถ้าอยากพิสูจน์นะติดต่อเบอร์โทรพี่ใหญ่เลยใกล้จังหวัดไหนไปจังหวัดนั้นบอกเลย
อ่ะ ค่ะ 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 ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สองศูนย์ ค่ะ
ครับอันนี้ตัวจริงเสียงจริงบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับตัวจริงเสียงจริงเรื่องไม้ฮวงหัวลี่
ค่ะ
อ่าเราบอกได้เลยว่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไม่มีจังหวัดไหนที่ไม่ปลูกไม่มีจังหวัดไหนที่เราไม่มีลูกค้าที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่จริงๆแม้แต่กรุงเทพมหานครยังมีเลยอยากเห็นไหมล่ะอยากเห็นตามมาดูตามมาดู
ถูกต้อง
นะทุกที่จะบอกให้ท่านผู้ชมนะวันนี้เรามากำแพงแสน
ภูภูเก็ตภูเก็ตเรายังมีเลย
ภูเก็ตก็มีนะครับรอบนี้เจอแน่นอนภูเก็ตนะเจอกันแน่นอนเดี๋ยวตามไปดูอุบไว้ก่อนนะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อ่ารอบนี้วันนี้เราจะอยู่ที่กำแพงแสนนครปฐมพรุ่งนี้เจอกันที่ราชบุรี
ราชบุรี เพชรบุรี
ราชบุรีเพชรบุรีพรุ่งนี้นะครับสองจังหวัดติดตามนะครับหงมู่ไทยแลนด์อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่โครงการหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทมาแล้วนะครับ
ค่ะ
สิบไร่สิบล้านบาทเป็นไปได้จริงแน่นอนท่านใดอยากที่จะปลูกไม้พยุงถูกกฎหมายมาตรงนี้นะครับใครไม่อยากลักลอบตัดอีกต่อไปไม่ไม่อยากปลูกพยุงไทยแล้วอ่ามันนานเหลือเกินกว่าที่จะตัดขายได้และพยุงไทยนี่มันเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางมาครับมาปลูกไม้พยุงถูกกฎหมายกันพยุงฮวงหัวลี่หรือพยุงไหหลำพยุงเวียดนามสายพันธุ์ที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องแบบนี้ส่งออกได้จริงพิสูจน์แล้วว่าส่งออกได้จริงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ